ทุกคนครับนี่นะครับคือรังของน้องเขาแสดงว่าน้องเขาเนี่ยเริ่มที่จะสร้างรังแล้วโอ้ผมไม่กลัวแล้วครับผมเหมือนเดิมไม่กลัวสวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนของผมนะครับก็อาจจะดู รกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นที่สลับเก็บอุปกรณ์นะครับก็จะโล่งนิดนึง ไม่ได้ทำเป็นห้องนะครับแต่เป็นแบบที่ตากอากาศนี้นะครับ แล้วก็มีพัดลมด้วยถ้าใครได้ยินเสียงแบบ ก็ไม่มีอะไรนะครับเสียงพัดลมนะครับวันนี้นะครับผมมีสมาชิกใหม่แบบบังเอิญนะครับเหมือนเจ้านกสองตัวนั้นเลยนะครับ ทุกคนอยากจะรู้ไหมครับว่าคือตัวอะไร นั่นก็คือแมลงแห่งการต่อสู้นะครับ แค่ทุกคนได้ยินชื่อนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าคือแมลงสายพันธุ์อะไร นั่นก็คือสายพันธุ์เก๊กเก๊ก ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วน้องเขาคือ ดูกันเลยนะครับ มาดูใกล้ๆครับ น้องเขาอยู่ในกระมังนี้เลยนะครับ ชึบ นี่นะครับมีดักแด้อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวด้วย ทุกคนอยากจะรู้หรือยังครับว่าน้องเขาเป็นตัวอะไร เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามีน้องตัวหนึ่งเขาออกจากดักแด้แล้วด้วย ตรงนี้เลย สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดี นี่นะครับน้องเขาคือกวางนั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวน้องตัวนี้เขา ทุกคนครับ ผมได้ ด้วงพิการมาเลี้ยงหนึ่งตัวนะครับโอ้ย น้องเขานะครับขาด้านหลังนะครับมีอยู่ข้างหนึ่งขาดด้วย โอ้โห ชัดเลยครับว่ากวางอะไร กวางกิเฉยครับทุกคน เนี่ยครับเขามีเขาอยู่ตรงนี้นะครับกวางกิชัวร์ น้องเขาคือด้วงกวางนะครับแต่แถวๆบ้านผมนะครับ ถ้าน้องเขาเนี่ยเป็นกวางที่มีเขาเล็กแบบเนี้ยครับ เขาจะเรียกว่ากวางกินะครับอ่ะแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าภาษากลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร แต่ผมก็จะเรียกกวางกิไปก่อนนะครับเพราะไม่รู้จริงๆว่าคือชื่ออะไรครับ แต่น้องเขามีเขาแล้ว โอเคเดี๋ยวผมก็จะให้น้องเขามุดรูเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูน้องเขาที่เป็นดักแด้กันเลยดีกว่าครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงกวาง อ่ะมาดูกันเลยดีกว่าครับ เห็นไหม น้อง น้องน้องน้อง อุ๊ย อันนี้นะครับเป็นน้องเขาที่ตอนเป็นดักแด้นะครับ แต่ ทุกคนครับ น้องตัวนี้นะครับเพิ่งจะลอกคราบจากการเป็นหนอนน้อยนะครับ และเข้าสู่ช่วงการเป็นดักแด้นะครับ เห็นไหมครับว่าน้องเขาเนี่ยครับเพิ่งลอกคราบแต่ก็ทำไปใกล้ๆหน่อยครับ นี่นะครับ มีคราบอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับคือตัวจริงๆของเขานะครับ โอเค ทุกคนครับอาหารของน้องเขานะครับ ที่ผมใช้เลี้ยงนั่นก็คือขี้วัวหมักนะครับ ซึ่ง ผมจะใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากจับขี้วัวครับแล้วผมก็เพิ่งรู้ตัวนะครับ ว่าเมื่อกี้ ผมจับขี้วัวด้วยมือสิ มือไม่ได้ใส่ถุงมือครับ โอ้จับไปได้ไง เอาล่ะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูน้องเขาตอนที่ยังไม่เป็นดักแด้นะครับ หรือตอนที่เป็นหนอนนั่นเองนะครับ อ่ะค้นหา ค้นหา ค้นหาค้นหาค้นหา เมื่อกี้ผมเห็นพื้นดินตรงนี้มันสั่นๆนะครับ หรือว่าอาจจะมีน้องเขาที่เป็นหนอนอยู่ก็ได้ อยากหาหาหาเจอแล้ว เอ๊ะ เนี่ย ว้าย ทุกคนครับ มีตรงนี้นะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะหาอีกเรื่อยๆเลยนะครับ เชิบ อะเชิบ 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 เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ โอ้ไม่นะเห็นพังอันนี้น้องเขาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวบอกแค่นี้พอก่อนนะมันสร้างรังแล้ว โอเคไหมทุกคนครับ นี่นะครับคือรังของน้องเขาแสดงว่าน้องเขาเนี่ยเริ่มที่จะสร้างรังแล้วโอ้ผมไม่กลัวแล้วครับผมเหมือนเดิมผมเหมือนเดิมไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว ผมจะไม่กลัวน้องเขาแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้องเขาสร้างรังแล้วแล้วผมเนี่ยทำรังน้องเขาแตกนะครับ แล้วดักแด้ส่วนใหญ่ที่ทุกคนเห็นเนี่ย รังเขาแตกนะครับ ก็เลยให้ทนอยู่ไปก่อน ผมได้ยินเพื่อนผมบอกมาว่าถ้ารังเขาแตกเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะไม่สวยนะครับ จริงๆนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงน้องเขาหรอกครับ แต่ว่า แม่ผมเนี่ยเลี้ยงไส้เดือนไว้นะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยจะร่อน มูลไส้เดือนนะครับ ไปทำเป็นปุ๋ยต้นไม้นะครับ แล้วทีเนี้ยก็ไปเจอน้องเขาหลายสิบตัวเลยนะครับ แล้วก็เจอน้องเขาที่เป็นดักแด้ด้วยนะครับ ในระหว่างที่กำลังร่อนเนี่ย รังของน้องเขาหรือบ้านของน้องเขาเลยครับ ก็ได้ไปชนกับ ที่ร่อนไส้เดือนนะครับ ก็คือ อันนี้ครับไปชนกับขอบนะครับน้องบ้านของน้องเขาเลยแตกนะครับที่ทุกคนเห็นดักแด้อยู่บนพื้นดินแบบนี้นะครับ คือรังของน้องเขาแตกนะครับแล้วผมเนี่ยได้สร้างรังเทียมให้น้องเขาแต่ว่ามันไม่มั่นคงครับก็เลยแตกออกผมสร้างรังเทียมมาจาก ที่วอลมาร์ทนะครับแต่ว่ามันไม่มั่นคงเลยแตกออกครับ ส่วนตัวไหนนะครับที่เป็นหนอนตัวเล็กๆยังเป็นลูกอยู่อย่างนี้นะครับก็จะสร้างรังอยู่ในนี้เองเลยนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งในผู้โชคร้ายที่ผมดันทำรังของน้องเขาแตกนะครับ เซ็งเลย วัฏจักรของด้วงกวางนะครับนั่นก็คือ เริ่มจากการเป็นไข่นะครับ แล้วก็เป็น หนอนแบบที่ทุกคนเห็นนะครับพอเป็นหนอนเสร็จก็จะลอกคราบกลายเป็นดักแด้นะครับ พอเป็นดักแด้เสร็จก็จะลอกคราบอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นด้วงกวางแบบในนี้นะครับพอถึงขั้นที่4นะครับนั่นก็คือการเป็นด้วงกวางแบบนี้นะครับก็จะไปหาคู่แล้วก็ผสมพันธุ์กันนะครับหรือไม่ก็บางตัวเนี่ยโชคร้ายไปเจอมนุษย์แล้วมนุษย์จับมาชนกันก็เป็นได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องเขาไว้ในนี้ก่อนนะครับรอให้น้องเขาแข็งแรงอีกนิดนึงก่อนเดี๋ยวก็จะปล่อยน้องเขาไปสู่ธรรมชาตินะครับ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาพวกผลไม้สุกอย่างนี้นะครับมาวางให้น้องเขาที่ออกมาจากดักแด้แล้วเนี่ยครับ ให้น้องเขากินนะครับ หรือไม่ก็เอาปีโป้มาวางไว้ในนี้ครับแต่ตอนนี้ไม่มีปีโป้เลยเพราะช่วงนี้ไม่ได้กินครับเดี๋ยวผมจะเอาน้องเขาไปเก็บนะครับแล้วก็จะให้ทุกคนดูว่า กระมังที่พ่อแม่เขาเนี่ยมาวางไข่เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับคือกระมังที่เลี้ยงไส้เดือนไว้นะครับบางทีผมก็จะเอากระมังมาปิดไว้เอาหญ้าคามาปิดไว้บ้างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้องไส้เดือนเขาเนี่ยร้อนเกินไปแล้วก็น่ะจะตายครับ และทีเนี้ยก็จะมีแม่ของน้องเขาเนี่ยมาวางไข่ในนี้ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับทำให้น้องเขาเนี่ยกลายเป็นหนอนและดักแด้จากนั้นก็ออกมาสู่โลกภายนอกนะครับ ทุกคนน่าจะสงสัยนะครับว่าผมเนี่ยเลี้ยงไส้เดือนไว้ทำไม จริงๆแล้วนะครับผมเลี้ยงไส้เดือนไว้ทำเป็นมูลไส้เดือนแล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ไส้เดือนที่ผมใช้เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่ไส้เดือนที่อยู่แถวๆบ้านนะครับแต่เป็นไส้เดือน American Nightcrawler นะครับโอ้ ชื่อยาวมากเลยครับแล้วก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ทุกคนครับนี่นะครับก็จะเป็น มูลของน้องเขานะครับ ผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นมูลเลยนะครับผมคิดว่ามันเหมือนเป็นดินร่วนนะครับที่แบบเม็ดเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะคุยน้องเขาให้ดูนะครับว่าน้องเขาเนี่ยอ้วนน่ารักขนาดไหนนะครับ ในนี้นะครับยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ผมเอาน้องตัวเนี้ยครับ มาออก YouTube ดีกว่าครับ น้องเขาตัวใหญ่น่ารักดี ไปไหนล่ะ บ้านผมนะครับ นอกจากจะมีนกขายแล้วก็ยังมีไส้เดือนและมูลไส้เดือนขายด้วยนะครับ ใครสนใจก็ทักผมมาได้เลยนะครับ ทักคอมเมนต์ก็ได้นะครับ นอกจากจะมีปุ๋ยไส้เดือนแล้วนะครับ ก็ยังมีดินปลูกขายด้วยนะครับ คือจะเอาพวก ปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยครับ ผสมกับแกลบดินนู่นดินนี่ แล้วก็กลายเป็น ดินปลูกนะครับสำหรับพร้อมใช้เลย โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย